เข้าฮานอย แต่ว่าบ่มีบนล่าง ลาวพัฒนาเข้าไปที่ สองห้าห้าสองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สองห้าห้าสอง เข้าบนกับท่านผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนาเพิ่นออกสองห้าสอง กับเก้าสอง เอามันจับคู่กันตัวนี้มัน
ครูนี่จุดวิ่งเหมือนละ
โอ้อยู่ในชุดวินเบิดตัวนี้แม่ นี่ ห้าสองเก้าสองอยู่ในนี่เบิด เลขตัวระว่างก็มาทั้งสองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ อยู่ในชุดตัดเขาบ่พ่อบ่ได้มึง
บอ
โอ้ชุดตัดบ่เขาเอาบ่เป็นหยัง
ขนาดครับ
แสดงว่าชุดเต็มนี่ท่านผู้ชมพึ่งผ้าอาศัยได้ตลอดเลยเพราะว่าชุดเต็มเขา เทิงเลขวินเขาเทิงตัวระว่างเขาเทิงโต จับคู่พร้อม ส่วนห้าน้อยเขาเทิงหาน้อย อันนี้หาน้อยนี่ ไล่เฉพาะน้อยเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่อื่นแรงอื่นบ่ได้ไล่ใส่ เอาไปต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไปต่อท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่ตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาออกไปแล้วน้อยไปออกไปแล้ว แอดมาลงตอนเช้าเนาะ <coughs> เอาเลขหลักตัวไหนคะเลขหลัก
รัก หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์ ตัวประกบหนึ่งสองสาม สี่ห้า <coughs> จับคู่บนล่าง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า
แปด ห้าเจ็ด
แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า
โอ้ย
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
โอ้ยรักรักมีเลย
ศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้า โอ้ ลอตเตอรี่มาขายบ่พ่อ
ครับ แปดห้าแปด แปดห้าเจ็ดตัวนี้ ของต่อว่า
เลขเลขวินตัวใดพ่อ
เอวิน วันนี้วันอังคารเนาะ
วันอังคารค่ะ
หกหนึ่งสามสี่ศูนย์
หกหนึ่งสามสี่ศูนย์ ระวัง
ตัวเจ็ดแปดเจ็ดตัวนี้
หกกับหนึ่งเอา
เก้าแปด
ตัวระวังนี่บ่พลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะหมู่บ้านนี่เห็นบ่ มาเทิงตัวระวังมาเทิงตัว เอ่อเลขวินกอดข้อกันมาเลย กอดข้อกันมาเลย เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นลาวทุกหุ้นทุกหวยของมือนี้นะคะของพ่อพรม เป็นชุดขอบจักรวาลใส่ได้ตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนฮอดหกทุ่มเนาะค่ะเนาะ เลขหลักนะคะสำหรับมือวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขหลักหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ตัวประกบหนึ่งสองสามสี่ห้า จับคู่บนล่าง หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะคะ อันนี้คือ ชุด ตัวเลขแนวทาง ฮานอยหุ้น ของพ่อพรมสำหรับมือนี้เนาะค่ะเนาะเลขวินหกหนึ่งสี่เอ้ยสามสี่ศูนย์ตัวระว่างคือ หกกับหนึ่งเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเป็นตารางเปรียบเทียบเลขในใจเป็นตารางข้อมูลในการตัดสินใจเนาะค่ะเนาะว่า ตัวเลขแนวทาง ท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ให้จดไว้นะคะว่ามันเขาเลขอย่างแน่นะคะ ใส่ได้เบิดมือนะคะบ่ว่าสิเป็น หุ้นทุกหุ้นลาวทุกลาว ได้เบิดนะคะ เอาพิจารณาเอาตามนี้นะคะตัวเลขแนวทางของพ่อพรมก็ตามนี้มักชอบจัดขัดผ่านบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ท่านที่เขามาใหม่ก็จดไว้ก่อนก็ได้ถ้าสนใจนะคะเพราะว่ามันเป็นตารางเทียบตัวเลขแนวทางที่ สามารถใส่ได้เบิดมือแล้วก็ออกเบิดมือพร้อม นะคะ เป็นเลขประจำวันที่ท่านผู้ชม นำไปพิจารณาและมีรายได้ตลอดวันนะคะอันนี้คือ ชุดที่ ให้ท่านผู้ชมประกอบได้เบิดมือนะคะ เอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ
มีให้ก่อนไม่กินมัน กินจะสองบ่
อ่าก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป ร่วมตัวเลขแนวทางนะคะ ขอบจักรวาลทุกหุ่นทุกหวยก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไป เอ่อพิจารณาตามความเหมาะสมแล้วก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมเพราะตัวเลขทุกตัว มีความเสี่ยงเสมอเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ คักๆกันกองคักๆจึงนำไปใส่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ